กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรที่เคารพยิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ครับวันนี้วิชาตัดต่อวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็น เอ่อเป็นบทเรียนสั้นๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีประชุมกันต่อ นะครับ เรื่องนี้ก็พอดีผมเห็นงานที่พี่น้องเริ่มทยอยทำกันมาใน ในเอ่อเสียงเพชรจากใจเพชรเนี่ย บางทีพี่น้องก็ต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่าง แล้วก็ต้องเลือกใช้สี ในองค์ประกอบต่างๆอ่ะอย่างเช่นตัวหนังสือ ฉากพื้นหลังมีมีพื้นหลังมีฉาก สองฉากซ้อนกัน แล้วก็มีตัวหนังสืออีกอะไร มันทำให้มี มีองค์ประกอบของสีที่เราต้องเลือกเลือกสีอ่ะ หลายๆสีในในภาพเดียวกัน ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ ก็เดาใจนะบางทีพี่น้องอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเลือกใช้คู่สีไหนอะไรยังไงดีมันถึงจะเหมาะบางทีคนที่ไม่ได้ไม่เคยเรียนมาเนี่ยบางทีมันก็นึกไม่ออกนะว่าโอ้สีมันเยอะเหลือเกินในช่องสีที่เขาให้เลือกอะ เราเลือกไม่ถูกนะฮะ วันนี้ผมก็เลย ไปเจอบนเว็บว่ามันมีตัวช่วยนะครับ คือสมัยก่อนพวก พวกนักออกแบบดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะมีสมุดเป็นหนังสือเล่มน่ะสมุดที่ในนั้นเนี่ยจะมี pattern สีเป็นชุดสีที่เข้ากันเนี่ย เป็นร้อยร้อยชุดเลยสำหรับเปิดดูเลือกนะแต่ยุคนี้เราไม่ต้องซื้อหนังสือเล่มนั้นแล้วเราใช้เข้าเว็บเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยแล้วกัน ขอ share screen นะครับ เนี่ย พี่น้องเข้าไปที่ อันนี้นะครับ canva dot com color แล้วก็ color palette นะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปทาง Google Chrome ก็ search เอาก็ได้นะครับ search Canva Color เห็นไหม Color Palette นะ Canva Color Palette นะฮะ Canva Color Palette ลอง search ดูนะครับ อ่าก็จะเป็นอันแรกนี่แหละครับ เห็นนะ อันนี้อันที่สอง color palette พอคลิกเข้ามาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นชุดสี แต่ละชุดแต่ละชุดให้เราเลือกอ่ะ เออ ไอชุดสีเนี่ยก็ช่วยให้เราทำงานเวลาเราจะเลือกใช้สีได้ง่ายขึ้น แล้วส่วนใหญ่เขาจะคุมโทนมาให้แล้วแหละว่า ในหนึ่งหนึ่งชุดเนี่ยจะมีประมาณมีสี่สี นะฮะเวลาพี่น้องทำงานถ้าต้องใช้สีหลายๆสีก็พยายามคุมโทนให้มันอยู่ใน ชุดสีอ่ะ เพราะว่าการใช้สีเยอะๆมากกว่าสี่สีเนี่ยมันมันควบคุมยากและทำให้มันบางทีมันลายตา นะ อ่า นะครับ วิธีใช้นะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันว่า สมมุติว่าพี่น้องเข้ามาแล้วพี่น้องดูดูแล้ว อยากจะได้โทนสีที่เป็นโทนสี เรียกว่าสีอะไรดีอะสีแดงสมมติสีแดงนะ พี่น้องก็พิมพ์เข้าไปในช่อง search ว่าสีแดงคือ red สีแดงนะครับ แล้วก็ enter นะครับ ไอชุดสีเนี่ยมันก็จะมาส่วนใหญ่มาเป็นโทนสีแดงนะครับ พี่น้องก็ เลือกอีกทีหนึ่งว่าอยากจะได้ชุดไหนนะครับ ผมขอยกตัวอย่างสักชุดหนึ่งนะ สมมติเอาชุดแรกนี้แล้วกัน Cool Cream Straw เนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะได้ ไอ้ช่องสีเนี่ยข้างล่างเนี่ยสี่สีนะครับ มันมีชื่อสีแล้วก็มีรหัส รหัสอันเนี้ย ซึ่งเราเอาไปใช้ได้ในโปรแกรมของเรานะครับ ทีนี้เวลาเลือกใช้สี สมมุติว่าพี่น้องมี มีเอ่อมีข้อความมีฉากหลัง มีข้อความฉากหลัง แล้วก็มีองค์ประกอบอื่น ๆ ที่เป็นสีเนี่ย เวลาเลือกใช้สีระหว่างข้อความกับฉากหลังเนี่ย ผมผมแนะนำนะว่า ถ้าพี่น้องเลือกสีข้อความเป็นสีที่ อ่อนที่สุดในชุดนะครับ อย่างเช่นสีแรกเนี่ย ข้อความเป็นสีนี้ นะครับ ฉากหลังแนะนำให้ใช้สีที่มัน ทึบหรือเข้มที่สุดในชุดนี้ อย่างเงี้ยครับ คู่กันไป มันจะทำให้มันมันอ่านง่ายที่สุด ถ้าพี่น้องใช้สีสมมุติว่าใช้สีข้อความเป็นสีที่หนึ่ง แล้วใช้สีที่สองที่ติดติดกันเนี่ยเป็นสีที่ เป็นฉากหลังของมันเนี่ย มันก็จะทำให้อ่านยาก เพราะสีมันใกล้เคียงกันอยู่ แต่ถ้าข้ามมาใช้สีที่สามเป็นสีที่ทึบที่สุดเนี่ยเป็นฉากหลังมันก็จะอ่านง่ายขึ้น นะ อย่างเงี้ย แล้วองค์ประกอบอื่นๆ ถ้าถ้ามันต้องมีสีเกี่ยวข้องนะครับ เราก็เอามาเลือกเลือกสีที่อยู่ในชุดนี้ได้ ทีนี้เวลาที่จะใช้นะครับ ผมยกตัวอย่าง เอ่อ อันนี้งานที่เราทำสมมติเป็นภาพอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าสีของ ตัวหนังสือนะครับ เราจะเปลี่ยนมาเป็นชุดของชุดที่ดูเมื่อกี้ เห็นไหม สีของเทคนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเป็นสีอย่างนี้อยู่ แต่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ เรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง สมมุติว่าเราอยากจะให้ สีของตัวหนังสือสีของข้อความเป็นสีที่ทึบที่สุดในชุดนี้นะครับ สมมุติว่าให้เป็นสีเนี้ย rose red เนี่ย rose red แล้วก็คลิกที่สีตรงคำว่า copy เนี่ยคลิกลงไปนะครับ คลิก copy เสร็จแล้วก็กลับมาที่โปรแกรมเราเนี่ย แล้วก็มาตรง ตรงที่เราเปลี่ยนสีของข้อความเนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตัวเลือกที่บอกว่า more color หรือเลือกสีอื่นๆนะครับ เลือกสีอื่นๆ มันก็จะเป็นชาร์ตสีมาให้เราเลือกใช่ไหมครับ แต่เราไม่เลือกตอนนี้ เราคลิกเข้าไปตรงช่องเล็กๆที่เป็นรหัส ที่เป็นรหัสนะครับ ช่องนี้ข้างใต้ข้างใต้ cancel เนี่ยมีช่องที่เป็นรหัส เราปาดนะครับ แล้วก็เรากด Ctrl V มันก็จะเอารหัสสีที่เรา copy ไว้จากในเว็บเนี่ยมาใส่ ใส่ปุ๊บสีสีที่ได้เนี่ยคือ ช่องบนเนี่ยสีที่ได้คือสีเดียวกันกับที่ เราเอามาจากเว็บคือสีนี้สีเดียวกันนะครับ เนี่ยสีที่ได้คือสีเดียวกัน แล้วเราก็คลิกโอเค เนี่ย ตัวหนังสือ text ก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้ว สีเดียวกันกับ rose red นะครับกุหลาบแดงตรงนี้ครับ ทีนี้ พออย่างนี้แล้วไอ้ฉากพื้นหลังเนี่ย สีอย่างนี้มันจะดูดูอ่านยากเพราะมันจมนะครับ เราอยากจะให้มันลอยเราก็จะเปลี่ยนสีฉากหลังด้วยนะครับ สีฉากหลังเนี่ยก็คือ ในคลิปเนี่ยมันจะเป็นแท่งที่สองอันนี้ตัวนี้ นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมที่หนึ่ง ซึ่งสีเดิมของมันเนี่ยเรามาดูทาง property นะครับตัวนี้ สีเดิมของมันคือสีออกน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสีที่อ่อนที่สุดในชุดนี้นะครับ ก็คือสี ivory สีนี้ สีงาช้างนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปตรง copy เนี่ยครับ ก็ได้ หรือจะเราจะ copy ไอไอตัวรหัสนี้ก็ได้ เพราะมันคืออันเดียวกัน พอเราคลิก copy เนี่ย มันจะ copy ไอ ข้อความที่เป็นรหัสตรงนี้มาให้เรานะครับ copy เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ คลิกตรงช่องเปลี่ยนสีนะครับ คลิกสามจุดเมนูย่อย ชาร์ตสีขึ้นมาเนี่ยเราก็เอา เอา cursor เนี่ยนะครับเมาส์เนี่ยเข้าไปปาดในช่องที่ใส่รหัสสี แล้วกด Ctrl V นะครับ มันก็จะเป็นรหัสที่เรา copy มาแล้วสี สีอันอันบนเนี่ยที่เป็น new เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้ว สีงาช้างที่เราเลือกมานะครับ คลิกโอเค นะครับ สีฉากหลังก็เปลี่ยนเป็นสี สีงาช้างแล้ว สีมันก็จะเข้ากัน ทีนี้ อีกสีหนึ่งที่อยู่เป็นคล้ายๆเป็นเงาเนี่ยนะครับ เป็นเงาของอันนี้เนี่ย เออ ดูสีมันยังไม่ค่อยเข้ากัน แล้วก็กลับไปดูไอ้ชุดสีที่เราเลือกอีกครับ ว่าถ้าดูจากตรงนี้เราอาจจะ เปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสี สีที่สอง Rose Quartz นะครับ Copy แล้วเราก็กลับมาตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือก เอ่อแท่งสี่เหลี่ยม ที่เป็นเงาตรงนี้นะครับ แท่งที่สองนะครับ สีเดิมของมันคือสีม่วงๆอย่างนี้เนี่ยเราก็คลิกเพื่อจะเปลี่ยนสี แล้วก็ เอารหัสที่เรา Copy มาเนี่ยกด Ctrl V ใส่เข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นสี Rose Quartz ครับโอเค ก็ได้อย่างนี้ครับ นะครับ เท่านี้เอง คือวิธีการเลือกชุดสีที่มันดูแล้วโอเค ผมว่ามัน อย่างน้อยๆเนี่ยมันไอชุดสีนี่มันมาจากคนที่เขาทำเป็นอาชีพอะนักออกแบบอาชีพเนี่ยเขาเลือกชุดสีที่มันเข้ากัน ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่ว่า เวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยเราอาจต้องดูหน่อยไงอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าข้อความกับพื้นหลังเนี่ยควรจะให้สีมันตัดกันมากๆ ตัวหนังสือมันจะได้ไม่จม สมมุติว่าถ้าเราเอาข้อความเป็นสีที่อ่อนที่สุด ฉากหลังของมันก็ให้เป็นสีที่เข้มที่สุด หรือว่าใช้ข้อความเป็นสีเข้มที่สุด ฉากหลังก็เป็นสีที่อ่อนที่สุด ส่วนองค์ประกอบอื่นๆแล้วก็ใช้สีอื่นๆ แบบแทรกแทรกเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วโดยดูภาพรวมมันก็จะดู ผมว่าดูโอเคใช้ได้อะนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ จะประมาณนี้ ง่ายไหมครับ ต่อไปพี่น้องเวลาทำงานเวลาจะเลือกสีเนี่ยมันก็มีตัวช่วยแล้วนะแล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เว็บเดียวนะมันมีหลายเว็บแต่ผมเอาเอาอันนี้เพราะมันดูง่ายใช้ง่าย นะ อันนี้ก็ แนะนำพี่น้องไว้เผื่อเวลาในทำงานครั้งต่อๆไป นะครับ แล้วก็คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่า ใส่สีเข้าไปเยอะๆในในในภาพเดียวใส่โอ้โหมีทั้งแบบว่าเฉดสีแดงสีฟ้าสีม่วงสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยนะ มันควบคุมยากมันทำให้ สีมันออกมาเหมือนกับว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออคือไม่ได้หมายความว่าในทางศิลปะเขาจะเลือกใช้สีแบบนั้นไม่ได้นะ ใช้ได้แต่ว่ามัน เหมาะกับงานงานบางอย่าง ที่ต้องการอารมณ์แบบหลากสีอย่างนั้นจริงๆแล้วมันควบคุมยาก แต่ทั่วๆไปอ่ะที่งานแบบ งานสื่อสารอ่ะให้เข้าใจอ่ะ แล้วใช้สีองค์ประกอบเป็นแค่แบบช่วยเสริมให้มันเด่นขึ้นเท่านั้นเองเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้อย่างนี้แหละใช้ใช้อยู่ สามสี่ สีในชุดภาพชุดหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้สีเยอะ นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมีเรื่องนี้เรื่องเดียวอะครับ <laughs> จริงๆยังมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคิดว่าคงไม่ทันทีนี้มีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยเนี่ยก็อยากจะชวนพี่น้องพูดคุยกันดีกว่าเนาะพูดคุยกันว่าเออ เป็นยังไงกันบ้างนะ ไองาน งานเสียงเพชรที่พี่น้องทำกันเข้ามาเนี่ยตอนนี้ผมพยายามที่จะ พยายามที่จะทำให้มันเข้าระบบเพื่อที่จะให้มันเกิดการตรวจสอบแล้วก็มีการเอาคลิปออกไปเผยแพร่เป็นแบบสม่ำเสมอนะแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้นะ การตรวจสอบมันยังมีความ มันยังมีความล่าช้ามันยังมีความต้องรอกรรมการอะไรๆอยู่นะ เออ ก็พี่น้องก็ใจเย็นๆนิดนึงเรายังกำลังหาวิธีที่จะให้มัน smooth smooth หน่อยระบบระบบตรวจสอบอะนะครับ แล้วก็มันก็จะมีคอมเมนต์จากกรรมการบางท่านเกี่ยวกับงานที่เราทำซึ่ง เอาไว้ผมจะหาโอกาสรวบรวมคอมเมนต์แล้วก็มาเล่าให้พี่น้องฟังว่าเออ เขาคอมเมนต์ในเรื่องอะไรบ้างที่เราน่าจะเอาไปปรับปรุงงานต่อๆไปของเราได้นะครับ โอเค แล้วตอนนี้ มีมีใครมีมีเรื่องอะไรอยากจะเล่าสู่กันฟังไหม สักเล็กน้อยก่อนที่เราจะพักแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมประชุมกัน เกี่ยวกับงานที่ทำกันอยู่ในช่วงนี้ครับ
ขออนุญาตค่ะ
ครับเชิญครับ
แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องงานนะ <laughs> คุยแป๊บเดียว
ครับ
ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ไม่รู้จำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้าง ก็เลยโพสต์เข้ามาว่าลืมเข้าห้องเรียน แต่เห็นครูรุชุนบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มีเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ สัปดาห์ที่แล้วมันกลายเป็นการประชุมกับ กับพี่นิดหน่อยอะครับ
อืมแต่เออแต่เราก็เข้าประชุมนะแต่เราก็ไม่รู้จำไม่ได้อะไรเต็มไปหมดเลย
อืม
ก็เลย <laughs> บางบางบางห้องก็ลืม <laughs> โอเคประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับไม่เป็นไรครับพี่ผักบุ้งก็ตาม เอ่ออย่างสมมุติว่าเราไม่ทันเนี่ยตามเวลาที่สมมุติมีงานกลุ่มอ่ะพี่ผักบุ้งมีงานกลุ่มก็ตามกับกลุ่มแล้วก็ทำงานร่วมกับกลุ่มมันก็โอเคครับ
ค่ะ
อืม เออ แล้วก็
ออนก็เข้ามาทุกครั้งค่ะพี่พี่ปักบุ้งแล้วทีนี้ออนก็พิงเชือกกับหมูไป
<laughs> บางครั้งผมก็เห็นพี่ออนเข้ามานั่งหลับในห้องเลยนะครับ ผมก็ถือโอ้ก็เห็นใจเนาะ <laughs> มันเวลา ออสเตรเลียนี่มันค่ำเลยเนาะมันดึกแล้วนะอืม
สามชั่วโมงค่ะก่อน
อืม
เมืองไทย เดี๋ยวอีกหน่อยตอน summer นี่ก็สี่ชั่วโมงก่อนเมืองไทย
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ช่วงนี้จริงๆแล้วผมยังมีเรื่องที่ อยากจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำข่าวทำสกู๊ปข่าวนะแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วช่วงนี้พวกเรา เวลามันไม่ค่อยลงตัว เออไม่ค่อยลงตัวผมกลัวว่าพอมันพอมันแบบว่าเริ่มเรื่องไปได้นิดนึงครึ่งนึงแล้วมันต่อไม่ได้เดี๋ยวมันค้างคาก็เลยเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อน ครับ
ขอโอกาสค่ะครู
ครับ
ครั้งหลังๆนี่พี่พรเห็นครูเวลาจะแนะนำพวกเราทำอะไรสักอย่างนี่ครูจะทำเป็นวิดีโอส่งเข้ามานะคะ พี่พรเห็นว่าดีค่ะ
ครับ
ในความรู้สึกพี่พรเราสามารถที่จะเรียนรู้ก่อนก่อนที่เราจะไปเรียนในชั้นอย่างถ้าสมมติว่า ครูทำวิดีโอส่งเข้ามาแล้วพวกเราเรียนเสร็จแล้วในวิชาในชั่วโมงเรียนพวกเราก็สามารถที่จะถามครูได้โดยตรงคือแบบว่าเอาปัญหาที่ที่ครูสอนอะไปถามได้อีก พี่พรว่ามันมันมันน่าจะ จะจะลดปัญหาที่เราเวลาไม่ตรงกันได้ไหมคะครูถ้าครูแบบว่าทำเป็นวิดีโอแล้วส่งเข้ามาให้พวกเราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ดีนะครับทำแต่ว่าลักษณะวิดีโอเนี่ย มันก็เหมาะกับเอ่อ เหมาะกับบทเรียนแบบสั้นๆนะที่เป็นเทคนิคเฉพาะเรื่องเฉพาะอย่างไปนะ อ่า ก็ก็ได้ครับ ก็จริงๆจริงๆแล้วเฉพาะในเรื่องงานตัดต่อเนี่ยผมว่าจากนี้ไปเนี่ยเราก็คงสำหรับคนที่ ทำอยู่นะ ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดแหละเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะเสริมเติมเต็มไปเรื่อยๆเท่าที่ผมจะขุดคุยค้นหาได้จากโปรแกรมนี้นะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราเรียนโปรแกรมนี้เราก็ต้องใช้มันให้มันเต็มเต็มประสิทธิภาพมันที่สุดแหละ แล้วก็เออพี่พรเป็นยังไงบ้างงาน งานคลิปประชาสัมพันธ์นะครับ มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะขอโอกาสรายงานพี่ครูและพี่น้องนะคะ ตอนนี้คลิปสองคลิปที่เรียนเสนอพี่น้องครูและหมู่กลุ่มเข้าไปเนี่ยก็มีพี่น้องทยอยส่งคลิปมาแล้วค่ะครู ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากพี่น้องที่ ได้ส่งที่แจ้งรายชื่อว่าว่าจะบำเพ็ญในส่วนไหนอะไรเงี้ยก็ส่งมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีกส่วนหนึ่งทั้งสองคลิปน่ะก็คือพี่ไหมในกลุ่มยินดีเราเนี่ยท่านจะรับอาสาบำเพ็ญหานักแสดงที่ภูผามา ก็คืออีกชุดหนึ่งของพี่ไหมตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ที่ภูผาฝนตกเกือบทุกวัน
อ่า
วันนี้พี่ไหมบอกว่าจะส่งคลิปให้พรก็มีไลน์บอกพรฝนตกแล้วทำอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะได้เมื่อไรก็เมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้คืบหน้าค่ะท่านครูไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
ครับ
น่าจะเสร็จทันค่ะ ค่ะ
โอเค
แต่ถ้าครูจะร่วมบำเพ็ญนี่ก็จะ ก็ยินดีนะคะถ้าครูจะร่วมบำเพ็ญกับพวกเรา ว่า เชิญเข้ามาชมในเนี่ยค่ะข้อข้อเจ็ดกับข้อสิบนะคะข้อเจ็ดในคลิปที่หนึ่งกับข้อสิบในคลิปที่สองนะคะ
อ๋อ
จะยินดีมากค่ะครู ครู
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะยิ่งไงคะ
ไม่ปฏิเสธครับ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
ไม่ปฏิเสธครับ
ถ้างั้นรบกวนครูช่วยอัดคลิปแล้วก็ส่งมาให้พี่พรด้วยนะคะ
ได้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ พี่เอสนใจไหมคะ
แต่ทีนี้พี่พรต้องต้องรอ confirm เออเรื่อง วันเวลาอีกทีเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าวันวันที่จัดงานเนี่ยมันมัน มันแน่นอนหรือยังหรือว่าจะยังมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ
อ๋อไม่ใช่หนึ่งถึงสาม
เออแต่ว่าเราก็เตรียมเตรียมไว้ก่อนแหละเหมือนกับว่า
คือไม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าคลิปนี้ก็คือของครูให้ confirm ทีหลังแล้วก็ส่งมาแล้วพี่พรก็มาต่อมันเป็นคลิปสุดท้ายอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าดนตรีและอะไรต่างๆนี่พี่พรเตรียมไว้แล้วว่าพี่พรจะใส่ดนตรีของใครช่วงไหนเข้าไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เตรียมได้เตรียมไว้แล้วแล้วเบื้องต้นแล้วค่ะไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ ค่ะ
โอเค ได้เลยครับ
พี่เอพี่เอสนใจบำเพ็ญกับพวกเราไหมคะ ถามกันซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ <laughs> พี่เอลืมเปิดไมค์
หาดารา
ขอโทษทีเมื่อกี้ไม่ทันได้ฟังพอดีทำอะไรแต่อะไรอยู่ พอลองพูดใหม่สิคะขอโทษที
ค่ะ ก็ตอนนี้พวกเรานะคะกลุ่มเนี้ยค่ะกลุ่มพวกเรานี่แหละเรียนตัดต่อก็เลยจะจะทำคลิปโฆษณางานงานเสวนาวิชาการนะคะพี่เอ
อืม
เดี๋ยวพรจะลองส่งส่งสคริปต์เข้าไปในห้องให้พี่เอดูอีกทีค่ะเผื่อพี่เอสนใจร่วมบำเพ็ญกับพวกเราค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
หมายถึงว่าทุกกลุ่มรวมกันแล้วทำเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
ทำเป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือในนามของพวกเราทั้งหมดนะคะ
ดีดีดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพรส่งเข้าไปนะคะยังไงพี่เอช่วยพิจารณาด้วยนะคะ
ดีอยู่แล้วค่ะ เออเพราะว่า เพราะเราเราเราต้องมีสื่อประชาสัมพันธ์แบบนี้แหละมันถึงจะ ช่วยให้เกิดอะไรอ่ะ มันจะได้แจ้งสู่สาธารณะได้ แล้วมันควรจะต้องมีการลงทะเบียนเข้าสัมมนาอะไรประมาณอย่างเนี้ย ดีค่ะ เอาเลยค่ะคือ
ครับพี่เอ เออผมขอ
คือคือคือช่วงหลังๆนี่ต้องบอกว่าพี่ก็ตามไม่ค่อยทันนะนะ คือถ้าจะยังไงก็เจาะบอกมาเลยบอกมาชัดๆมันตอนนี้มันหลายเรื่อง
ผมขออนุญาตอัปเดตแล้วก็ขออนุญาตเสริมพี่พรนะความหมายของพี่พรก็คือตอนนี้ทางกลุ่มพี่พรกลุ่มยินดีเนี่ย
อืม
เขียนสคริปต์เขียนอะไรสำหรับทำคลิปประชาสัมพันธ์งานสัมมนาวิชาการเนี่ยออกมาแล้วแล้วก็
อ๋อ อืมอืม
เริ่มทำการถ่ายทำไปบ้างแล้วด้วยนะครับแต่มันจะเป็นคลิปที่จะมีคนนั้นพูดประโยคนึงคนนี้พูดประโยคนึงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม อืมอ่า
นะทางพี่พรก็อยากจะเชิญพี่เอ๋เนี่ยร่วม ร่วมแสดงด้วยเป็นหนึ่งในในผู้แสดงอะครับ
เออตรงนี้พี่รู้สึกจะเห็นผ่านตาเหมือนกันนะ
อ่า
เห็นเห็นรู้สึกจะผ่านตา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พรเขาส่งส่งบทให้แล้วพี่เอ๋ลองเลือกดูว่าพี่เอ๋อยากจะ พูดในบทไหนที่มันเหลืออยู่นะเพราะว่าบางบทเขาก็เขาก็เริ่มเริ่มถ่ายทำกันไปแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวพรจะส่งเอ่อบทที่ยังไม่มีพี่น้องเลือกนะคะมาเผื่อพี่เอสนใจค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
เอาเอาตามที่พี่เอสะดวกนะคะถ้าไม่มีเวลาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรค่ะ
อืมอืม อืมค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเค เดี๋ยวนี้ก็นะครับ เจ็ดโมงจะยี่สิบแล้วผมก็ ขอ ขอพักขอเบรกตรงนี้เลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวผมยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวประชุมกันเนี่ยมันจะมีงานอะไร มาอีกขนาดไหนนะครับงานนี้ <laughs> ประชุมใหญ่ครั้งนี้นะครับพวกเราก็ เดี๋ยวไปเข้าประชุมพร้อมกันแล้วกันตอนนี้ก็ขอ
ใช่ โอเค
พักก่อนนะครับ
อืม
วิชาตัดต่อวิดีโอครั้งที่ยี่สิบวันนี้เราก็จบจากเพียงเท่านี้สั้นๆนะครับเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านครับ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค่ะ